การเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวกันที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
นี่ครับทุกคนถ้าเกิดเรามองลงไปในร่อง ของช่วงรอยต่อนะ คือลึกมากๆนะ หินที่ หน้าตาคล้ายเอเลี่ยน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel TaamGuMa นะ สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวกันที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และแน่นอนนะครับ เราก็จะพา คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ไปดูความสวยงามของทะเลหมอกของ ยอดเขาภูทับเบิกนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบมีฝนตกแทบทุกวันนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ามาเนี่ยจะมีแบบทะเลหมอกนะครับ เป็นไอหมอกสวยมากๆเลยนะ ผมติดตามมาจากในช่วงเอ่อเพจใน Facebook นะครับ ก็วันนี้เราจะไป ดูกันให้เห็นกับตาเลยนะครับ ความสวยงามมันจะขนาดไหนนะครับสำหรับ ยอดเขาภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปหาที่แคมป์กันด้วยนะวันนี้ ก็ขนเต็นท์ขนที่นอนกันมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแคมป์กันที่ไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับ ยังอยู่ในกรุงเทพเนาะก็เดี๋ยวเรา เดินทางกันยาวๆนะครับ ทุกคนผ่านสายยี่สิบเอ็ดนะ หล่มสักสระบุรีนะครับ ก็ข้อดีของการ ออกทริปกลางคืนนะครับ ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ ทุกคนแล้วก็ รถไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นวิว สะพานพระรามเจ็ดนะครับ เราก็จะวิ่ง เส้นนี้นะครับ ไปตัดเข้าถนนวิภาวดีนะครับ อากาศในกรุงเทพก็ช่วงนี้ไม่ค่อยร้อนมากนะครับ เพราะว่า ช่วง เย็นๆนะครับ มีฝนตกปล่อยๆนะ ช่วง กลางคืนก็เลยไม่ค่อยร้อนมากนะ วิ่งผ่านถนนวิภาวดีมาแล้วนะ แต่ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอยุธยานะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวัดสระบุรี ลพบุรีนะครับ แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งแล้วนะครับ วิ่งมาได้ห้าสิบกิโลนะครับ ออกจากบ้านมานะ ก็ยืนพื้นความเร็วเรื่อยๆนะครับ ประมาณร้อยสิบนะ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ไม่เร็วกว่านี้นะ ค่อยๆไปนะทุกคน นี่ครับทุกคนเราก็มาถึงจังหวัด สระบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วนะทุกคน ระยะเวลา ในการเดินทางก็ชั่วโมงกว่าๆได้แล้วนะ วิ่งมาประมาณ เก้าสิบห้า กิโลแล้วครับ นี่ครับเราก็เลี้ยวเข้ามาเส้นที่จะไป ลพบุรีเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตีสองแล้วนะครับ ทุกคนเดินทางมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ขับเรื่อยๆนะ ก็เมื่อกี้ถนนเส้น สระบุรีมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเยอะนะ ก็ช่วงนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยกอยู่นะครับ ทุกคนก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดก่อสร้างนะ ใช้ความระมัดระวังด้วย มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ เส้นนี้ก็จะวิ่ง ยาวๆเลยนะครับ ผ่านจังหวัดสระบุรี ลพบุรีนะครับ แล้วก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดเรามองจากในกล้องนะครับ จะเห็นว่าถนนมันมืดมากนะ เห็นกับไฟ รถด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสองข้างทางจะเป็นภูเขานะครับ ตรงโซนตรงนี้บริเวณตรงนี้มืดมากนะทุกคน เดี๋ยวผมลองปิดสปอตไลท์นะ ทั้งสองตัวนะ เนี่ยเหลือแต่ไฟรถ มืดมากๆนะ ก็ถ้าให้ดีนะ ผมว่าตรงนี้ขับช้าๆหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันมืดจริงๆนะ ก็ถังที่สอง สองร้อยหกสิบบาทนะครับ จากถังแรกที่เราเติมมาเต็มถังนะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่แถวๆปั๊มในจังหวัดลพบุรีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ่า ตรงอำเภออะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ปั๊มบางจากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเวลาผมสังเกตนะ เวลาจะไปภูทับเบิกอะ ปั๊มเนี้ยจะเปิดตลอดนะครับ แล้วก็ อ่า มีแสงไฟแสงสว่าง มีห้องน้ำ มี อ่า มินิมาร์ทนะครับ สามารถซื้อของกินอะไรได้ด้วยนะ ก็จะเป็นปั๊มที่ผมแวะประจำนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งกันยาวๆนะ เดี๋ยวพักยืดเส้นยืดสายกันสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็ นี่สภาพรถ เป็นของมาเต็มเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปแคมป์กันด้วย จะเป็นที่ไหนจะคอยติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูวิวเช้าๆกัน ที่ภูทับเบิกครับทุกคน มา เดินทางกันต่อนะ ตอนนี้ประมาณตีห้าแล้ว พี่โต้งมาแล้วครับนี่พี่โต้ง มา ลุยพี่โต้งนำเปล่าหรือใครนำ ไป ก็ ลุยกันต่อที่ ภูทับเบิก ก็เดี๋ยวเรากันเดินทางกันต่อครับยาวๆนะน่าจะอีกประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับอีกสองร้อยห้าสิบกว่ากิโลเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าแล้วยังมืดอยู่เลยนะ ฟ้ายังมืดสนิทเลยนะผมว่าเดี๋ยวคงถึง เช้าแน่ๆตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้าห้าสิบแล้วนะครับทุกคน วิ่งมาได้ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับน้ำมันเหลืออยู่อีกสี่ขีด แล้วก็คันข้างหน้าก็เป็นพี่โต้งนะครับกำลัง นำทางพวกเราไปยัง ภูทับเบิกนะครับ ฟ้าสว่างแล้วนะหกโมงกว่าแล้ว เหลืออีกน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะครับเราก็จะถึง จุดทางขึ้นภูทับเบิกกันนะครับทุกคน ตอนนี้วิวสองข้างทางสวยมากนะ มันจะเป็นวิวภูเขานะแล้วก็มีไอหมอก อยู่ปะปายเต็มไปหมดนะครับ แล้วมาช่วงแบบเป็น หน้าฝนเนี่ยมันแบบพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะมากนะ ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็ ท้องฟ้าแจ่มใสนะ บน ตามขอบภูเขาก็มีเมฆปะปายนะครับ เนี่ยทับเบิกสามสิบแปดกิโล ลุยครับผมไป สวยมากดูภูเขาโอ้โห เต็มไปด้วยหมอกนะครับ อากาศก็ดีนะ นี่นะนี่นะโห อย่างสวยเลยอ่ะ นี่ครับทุกคนแล้วก็มาถึง จุดทางขึ้นของภูทับเบิกกันนะครับนี่ฮะแล้วก็เป็นเซเว่นที่แบบ เป็น signature นะใครมาก็ต้องมา ถ่ายรูปกันตรงนี้นะเซเว่นนี้นะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณ
ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นนะครับ มีปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นร้านขายของฝากนะ อยู่ตรงนี้ระหว่างทางขึ้นนะ เดี๋ยวไปเดินดูเซเว่นกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะ ลักษณะของในเซเว่นนะครับ ก็จะเหมือนเซเว่นทั่วไปนะ ตามบ้านเราไม่มีอะไรแปลกใหม่นะ ก็จะเป็นเซเว่นสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นไปภูทับเบิกด้วย ถ้วยชามช้อนส้อมมีหมดเลยนะ ตะแกรงปิ้งย่างก็มีนะครับ แก้วพลาสติกเสื่อมีครบ
ครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นภูทับเบิกกันนะ ก็ซื้อของแวะซื้อตรงเซเว่นเสบียงต่างๆนานานะ เอาที่พอจำเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวลุยขึ้นกันนะครับ อากาศค่อนข้างดีนะวันนี้ ก็วันนี้ Xmax ผมนะครับ ขนของมาเต็มลำเลยนะ ก็ค่อนข้างหนักนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูว่าการขับขึ้นเขาภูทับเบิกนะ มันจะติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ กำลังเครื่องจะไหวหรือเปล่านะ เพราะทุกทีไม่ได้ขนเยอะขนาดนี้นะทุกคน เออ แต่พี่โต้งบอกว่าไม่ค่อยมีลมทำให้หมอกมันแบบลอยนิ่งๆนะครับ สวยนะโอ้ย สีเขียวเห็นแล้วสดชื่นเอาแล้วนะครับ นี่ของแรกนะ โอเค โอ้พี่โต้งแกชิวๆเลยนะโอ้ยหน้าฝนแล้ว เออเขาเรียกว่าไงนะ ภูเขาอ่ะ เออ ภูเขามันสีเขียวสวย โอ้ยด้านบน ด้านบน ด้านบน เป็นไงหมอก ว้าว ตื่นเต้นอะไรเนี่ย ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น อ่า อุณหภูมิลดมา ยี่สิบหก องศาแล้ว เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อุณหภูมิในห้องแอร์เย็นๆนะทุกคน
ช่วงเนี้ยจะเห็นบอกว่ามันทยอยขึ้นมาเป็นไอขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่ตอนเนี้ยบางทีมันก็มองมิดไม่เห็นถนนเลยนะ แต่ตอนเนี้ยข้างบนมันเริ่มขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวผมว่าขึ้นไปข้างบนน่ะน่าจะเห็นแบบขี่ทะลุหมอกแน่เลย
ขับรถขึ้นยอดเขากันต่อนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกางเต็นท์กันนะครับทุกคน โอ้ยมุมนี้พี่โต้ง เท่เลย เท่เลย สวย โอ้ตรงนี้ก็มีเหมือนคาเฟ่เล็กๆนะ ใช่ไหมใช่เป็นคาเฟ่นะ น้อหมอนะครับ โอ้โหดูวิว โอ้ย ว้าวมากๆ อืม ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่วิวดีเหมือนกันนะเนี่ย อาหยงนะครับทุกคน ว้าว สวยสวยสวย โอ้โห ฟินฟินกันไปเลยนะครับสำหรับใครที่พักอยู่โซนตรงนี้เนอะ เพราะว่า มันวิวเป็น แบบที่โล่งๆนะครับ แล้วก็มีแบบกู่ใบหมอกขึ้นมานะ โอ้โห ทุกคนดูทาง โอ้โห มองไม่เห็นข้างบนเลยนะ ตรงนี้ต้องคือแบบต้องใช้ อ่า การขับขี่ที่ระมัดระวังที่สุดนะครับ เพราะระยะการมองเห็นนี่ มันใกล้มากนะครับทุกคน อ่า นี่เห็นไหมคือแบบหมอกจะแบบ เราจะไม่เห็นระยะรถข้างหน้าเลย ตรงนี้ก็ถ้าใครมีสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกก็ เปิดเพื่อให้สัญญาณเพื่อนๆได้นะทุกคน โอ้โห สวนสวรรค์ สวนสวรรค์ภูทับเบิก เออ
โอ้ยเราอยู่ในหมอก
โอ้ โคตรฟินอะนะ
แล้วเรามีน้ำปั่นให้ของให้เลย
เออ ถ้าเกิดใครที่จะไปภูทับเบิกนะ เราจะลงไปทางนี้นะครับ แต่เราจะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานภูหินร่องกล้านะ เดี๋ยวเราไปติดต่อพี่เจ้าหน้าที่กันนะครับ
ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาติดต่อพี่เจ้าหน้าที่กันนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พอดีไปจะไปกางเต็นท์ภูหินร่องกล้าครับ
ครับผมเสียค่าเข้าคนละสี่สิบบาทรถมอเตอร์ไซค์ยี่สิบครับ
อ่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบบาทครับสองคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสองคันสามคนครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วตั๋ว พี่เขาบอกประมาณยี่สิบแปดกิโล
เดี๋ยวเราจะเข้าไป กางแคมป์กันก่อนนะครับก็คือเหตุผลที่เราเลือกมากางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้าผมว่า เอออุทยานนะครับคนน่าจะไม่เยอะ สองก็คือเอ่อการควบคุมการใช้เสียงที่นี่น่าจะดีมากนะครับสี่ทุ่มก็คือตามกฎของอุทยานทุกแห่งนะผมว่านะน่าจะ เงียบนะครับก็คือเลือกมา ที่ภูหินร่องกล้านะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบสามองศาอยู่นะ นี่ขนาดไม่ใช่ช่วงกลางคืนแต่มีแล้วถ้ากลางคืนไม่ยิ่งหนาววะเนี่ย
แบบเย็นกว่าข้างนอกเลย
กลางวันยังหนาวขนาดนี้เลย โอ้อีกสิบสองกิโลนะครับทุกคนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะขับมาเรื่อยๆตามทางนะครับสองฝั่งเป็นป่านะครับก็จะมีอากาศเย็นมากๆมาตลอดทางเลยนะตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถผมก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสององศานะแต่ผมว่าจอดน่าจะมีประมาณยี่สิบนะผมว่าประมาณนี้นะครับทุกคน ดูดิดูหมอกดิดูหมอกดิโอ้โห ได้กางเต็นท์รับวิวหมอกชิวๆอย่างนี้นี่เพลินเลยนะทุกคน ก็สำหรับ ค่ากางเต็นท์นะครับค่าเข้าอุทยานนะครับแล้วก็ค่ายาหันพาหนะนะของผมสามคนรถสองคันนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ แบ่งเป็น ค่า ค่าอุทยานนะครับคนละสี่สิบบาทนะแล้วก็ค่ายานพาหนะนะครับเป็นรถจักรยานยนต์ก็คนละยี่สิบบาทนะครับสองคันก็สี่สิบบาทนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปหา จุดกางเต็นท์กันนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวก็ เหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวดูแล้วว่าเราจะไป ตรงไหนกัน เอ่อกางเต็นท์เลี้ยวขวาตรงนู้นโอเค
ยี่สิบเอ็ดองศา ครับ แล้วตอนนี้เราสองคนก็ กางเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังเป็น ต้นสนหมดทุกต้นนะ ผมดูแล้วนะ ไม่มีไม่มีต้นอื่นเลย จริงๆมาที่นี่ก็ไม่ต้องกาง tarp ก็ได้นะครับ เพราะว่าร่มจากต้นสนมันก็ช่วยบังแดดให้เราในส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แล้วทีนี้อากาศมันก็เย็นอยู่แล้วด้วยนะ ก็อยู่แบบไม่ต้องกาง tarp ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี ม้าหินให้นั่งนะครับ เป็นตามจุดๆนะครับ ตรงนู้นก็มีจุดหนึ่ง อ่าครับ แล้วก็ ส่วนรถเรานะครับ เราก็จอด บริเวณข้างๆนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เย็นๆจะพาไปดูห้องน้ำอีกที ตอนนี้ก็ขอใช้เวลาพักผ่อนก่อน หลังจากเดินทางมาทั้งคืนนะครับ พามาดูร้านอาหารภายในอุทยานนะครับ นี่ก็จะมีหลายอย่างมากนะ อาหารตามสั่งหมูกระทะจิ้มจุ่ม อ่ากาแฟ ไปดู ห้องน้ำกันนะครับ ว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ จากที่เห็นนะครับ ผมเห็นน่าจะมีจุดเดียวหรือเปล่านะครับ ตรงบริเวณโซนที่ผมกางนะ ไปดู นี่ตรงนี้เขามีตีแบดกันด้วย เนี่ยวิวสวยมากนะ ข้างหลังแบบเป็นต้นไม้ กว้างๆเยอะแยะมากมาย ต้นสนสูงมากๆนะนี่ดูสูงมากๆ นี่ทุกคนมีตู้กดน้ำด้วยนะ ตู้กดน้ำดื่ม นี่ ก็จะแบ่งนะครับชายหญิงอ่า มีที่นั่งด้วย อ่าฝั่งนี้ก็มี ห้องน้ำที่นี่ก็จะโอ้โหเยอะมากมาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สิบกว่าห้อง เยอะมากมายนะครับ อ่าฮะ โอ้ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ไม่มีน้ำอุ่นนะ เฮ้ยห้องอาบน้ำสะอาดนะสะอาดครับทุกคนฝักบัวนะ ดีดีดี บ้านพักเยอะมากนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นชื่อบ้านพักอะนะ
เออบ้านพัก
ส่วนมากอะไรเป็นชื่อบ้านพัก
โอ้แล้วแบบมีที่นั่งชมวิวด้วย
เวลาคนมาพักก็ได้ชื่อปุ๊บก็มาหาที่จอดได้เลยโอ้โหมีลานจอดรถด้วย
ใช่ใช่ สามสี่คันก็มาจอดได้เลย ขับรถจากตรงจุดเรา กางเต็นท์นะครับเลยมาหน่อย ประมาณห้าร้อยเมตรนะเราก็จะมาเจอกับ อ่าเขาเรียกว่าลานหินแตกนะนี่ เดี๋ยวเราจะไป สำรวจกันนะครับว่าลานหินแตกมันเป็นยังไงเนาะ ของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อ่านี่ครับเป็น ประวัติคร่าวๆของลานหินแตกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะ ภูหินร่องกล้าเป็นเทือกเขาที่มีการเอียงของชั้นหินนะครับ มีปลายข้าง หนึ่งเอียงและ คว่ำนะครับมีรอยเลื่อนทำให้เกิด การโก่งงอนะครับแล้วก็เป็นรอยแตก แนวตั้งฉากกันนะครับ ลานหินแตกนี่ครับจะเห็นเป็นร่องๆนะครับ
ป่ากุหลาบ
ลานหินแตกนะเอ้ยถ้าเกิดมองมุมนี้สวยเห็นเลยนะ
ป่ากุหลาบเราก็ไม่ได้เดิน
แล้วนี่ก็เป็น หินต่างดาวจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอีก เจ็ดร้อยเมตร มีสองจุดพี่โต้ง จุดแรกเจ็ดร้อยเมตรจุดสอง เก้าร้อยเมตร นี่ครับ
อาทิตย์ยังไม่ตกเลยอ่ะ อืม
โอ้หิน รูปทรงแปลกประหลาด โอ้โหทุกคนถ้าเกิดดูมันจะแบบ เป็นโหนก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 เต็มไปหมดเลยนะ พวกร่องๆนี้ผมว่าน่าจะเคยเป็นแบบเกี่ยวกับร่องน้ำอ่ะ
อ๋อนี่ไงดอกไม้ที่เขาบอกว่าควรดูอ่ะ
ไหน อ๋อนี่เหรอ เนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่องน้ำเซาะ หินตามกาลเวลาเนาะ
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยตรงนี้ร่องลึกมาก คนร่องลึกมาก อืม กล้วยไม้อยู่เต็มหน้าผาไปหมดเลย อืม ต้องกี่ ร้อยปีถึงเป็นอย่างนี้ได้ และพวกเราก็มาถึง ลานหินแตกนะ ความหมายของหินแตกก็คือตรงนี้มันจะเป็น เป็นเหมือนภูเขาใหญ่ๆแล้วคือมันเป็นช่อง ร่อง หลายๆก้อนหรือเปล่านะเนี่ยอย่างเงี้ย มันแตกหรือเปล่าใช่ไหม ตรงนู้นก็มีอีกร่องหนึ่งตรงนู้นก็มีอีกร่องหนึ่ง ไหนทุกคนดูนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลานหินแตกหรือเปล่าเขาความหมายของเขาเนี่ย เห็นไหมทุกคนตรงนี้ก็เป็นอีกร่องหนึ่งนะข้างหน้าผมก็มีอีกร่องหนึ่งนะ คือเหมือนเขาเรียกว่าไงนะ มันพังพังลงมาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า นี่ครับทุกคนถ้าเกิดเรามองลงไปในร่อง ของช่วงรอยต่อนะ คือลึกมากๆนะ สุดลูกหูลูกตาเลยเนี่ย มืดมากๆด้านล่างนะครับ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเมตรแน่นอนเลย นี่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าลานหินต่างดาวนะครับก็จะเป็น ทรงหินสองอย่างแบบนี้นะครับอยู่ตรงริมหน้าผานะเป็นโขดหินที่ หน้าตาคล้ายเอเลี่ยน นี่ มีผิวขรุขระนะครับ มีรอยแตกแยกไปทั่ว นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง จุดชมวิวจุดที่สองแล้วเก้าร้อยเมตรนะโอ้ดูดูดู
ดีๆนะ
โอ้เนี่ย วิวสวยมากนะครับแล้วก็มีหินทรงตรงเนี้ย สวยนะ โอ้โหข้างหน้าก็คือหน้าผาจริงๆอ่ะ ถ้าโดรนมาบินน่าจะสวยนะ เห็นไกลๆเออ ก็นี่ก็เป็น ทั้งหมดที่เราเดินมา เก้าร้อย เมตร
เพิ่งมาเจอวิวอลังขนาดนี้
อืม อืม มาชมวิว มาชมหินตรงนี้สวย เออ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะทยอยเก็บของนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ทะเลหมอกยามเช้าสวยๆนะครับ ที่ ตรงภูทับเบิกนะครับ ก็ไปจากนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบแปด กิโลนะ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูความสวยงามพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ขอทยอยเก็บของเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางไป ชมความสวยงามวิว ทะเลหมอกกันนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้ว อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนน่าจะมีประมาณ สิบเก้า สิบแปด น่าจะได้นะครับ เย็นมากๆนะ ต้องดึงเอา เอาถุงนอนมาใส่นะ
ตอนนี้เราก็มาถึงด่านเก็บเงินของอุทยานภูหินร่องกล้านะ มีปะ
นิดนึงมีนิดนึงแล้ว
ฮะ จะไปดูตรงไหนดีอะ
จอดตรงนั้นก่อน
อืม โอ้โห สวย
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last
นี่ครับทุกคนเราก็มาถึงจุด ชมวิวไร่ริมผานะ ก็เป็นทะเลหมอกสวยๆนะกว้างๆเลยทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันสายแล้ว ก็น่าจะหายไปบางส่วนนะครับ ตรงนั้นจะเป็น วัดป่าภูทับเบิกนะ
อืม
ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ได้มาเที่ยว สองวันหนึ่งคืนนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พาไปเดิน ลานหินแตกนะครับ แล้วก็มาจุดชมวิวสวยๆนะครับ ที่ภูทับเบิกนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ